เรื่องของการแข่งขันกีฬาฟุตบอลกันบ้างนะคะ ซึ่งทางสมาคมมุสลิมเชียงใหม่ก็แถลงข่าวการแข่งขันกีฬาฟุตบอลสานสัมพันธ์ สมช.คัพ ครั้งที่ สาม ชิงถ้วยประธานรัฐสภาค่ะ ที่มัสยิดอิสลามบ้านฮ่อนายทรงชัยมานะจิรจรัสนายกสมาคมมุสลิมเชียงใหม่ร่วมกับคณะกรรมการจัดแถลงข่าวการจัดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลสานสัมพันธ์ สมช.คัพ ครั้งที่ สาม ชิงถ้วยประธานรัฐสภานายวันมูฮัมหมัดนอมทาในวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง ธันวาคมนี้ที่สนามฟุตบอลโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยเชียงใหม่โดยการแข่งขันฟุตบอลแบ่งเป็น สาม ประเภทคือฟุตบอลเยาวชน เจ็ด คนฟุตบอลเยาวชน ห้า คน อายุไม่เกิน สิบสี่ ปี และฟุตบอลอาวุโส สิบเอ็ด คน อายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไป
แหม สามสิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ยเรียกว่าฟุตบอลอาวุโสนี่ดิฉันขนลุกเลยนะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ทางด้านของนายกสมาคมมุสลิมเชียงใหม่กล่าวว่าการจัดการแข่งขันฟุตบอลสมช.คัพครั้งที่ สาม มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมความรักความสามัคคีระหว่างเยาวชนมุสลิมและเยาวชนต่างศาสนิกในต่างศาสนิกในจังหวัดเชียงใหม่ ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีค่ะที่ช่วยส่งเสริมให้เยาวชนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ พัฒนาทักษะทางด้านกีฬาและสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างกัน ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการส่งเสริมให้เยาวชนเป็นคนดีมีคุณธรรม และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศต่อไปค่ะ